อ้าวพี่ปอนยังไม่นอนเหรอ เอฟ ซี ค่ะไม่นอนเหรอวะเอ้ยไม่ใช่ไงไม่ทำงานเหรอวะ มาดึกใช่ไหม จริงๆคือ มาบอกว่า ฝันดีครับบ๊ายบาย แต่เป็นแบบการบอกแบบไม่ลงสตอรี่ไปแล้วครับบ๊ายบาย ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น พี่ปัดเล็กชื่อหนูหน่อยอะไร อะไรไอ้อะไร ใครไม่นอนนะ ลูกทีมคุณยังไงล่ะ วันนี้ day off เฮ้ยสวัสดีครับพี่ปัดคิดถึงจึงคุณคิม นี่ไงพอมาดึกๆนะครับก็จะเจอเพื่อนเยอะ สวัสดีครับ กำลังจะนอนกดเห็นไลฟ์ก็เลยกดเข้ามา นอนเลยครับโอ้ยหานอนไม่ปะ หานอนขอโทษ พรุ่งนี้น้องมีสอบไปนอนครับผม เฮ้ยวันนี้ไม่วันนี้ไม่มีอะไรเข้ามาเฉยๆเลยไม่มีอะไรเลยจริงๆใครมีธุระนะครับไปนอนเลยครับ ไปนอนเลยไปนอนทำธุระก่อนนะครับผมเอาเขาเรียกว่าเอาชัวร์ก่อน อ่าได้ซักชุดนอนไหมคราวที่แล้วเป็นตัวสีแดงนะครับ ตัวสีแดงไปซักแล้วครับอันนี้เป็นตัวสีน้ำเงินนะครับผมเป็นอีกตัวหนึ่งแต่เป็นคอลเลคชัน Snoopy เหมือนกันครับ ใช่เรามันวัยรุ่น Snoopy มา มาปุ๊บง่วงปั๊บเลยเก่งโคตร number one ปะอะไรวะเนี่ย เธอไม่เคยจะสนอะไร นอนเช้า โอเคครับ รีวิวลุงเหรอครับเอาจริงๆนะครับจากวันนี้ที่อ่านข่าวมาแล้วก็ อ่าถ้าจะบอกให้แสดงจุดยืนรีวิวมันไม่ต้องรีวิวหรอกครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนน่ะได้ติดตามข่าวแล้วก็รู้ถึงความ ย่ำแย่แล้วกันผมจะไม่พูดแรงมากนะแต่ก็ เรารู้กันว่าถ้าเกิด จริงๆมันก็พูดแย่ได้ป่าวว่าเชี่ยแม่งส้นตีนจะเป็นอ่ะตัดทิ้ง <laughs> ห้ามแคปไปลงนะ แต่ก็นั่นแหละครับการบริหารนะครับ ไม่มีคุณภาพขนาดนั้น ไม่กล้านอนนอนเถอะครับผมมันไม่มีอะไรหรอก เอาว่า ไม่ก็จริงๆแล้วทางการเมืองแล้ว คนที่ต้องเป็นผู้นำประเทศก็คือคนที่หนึ่งมีวุฒิภาวะ สองคือ ตัดสินใจได้ ทำอะไรที่มีประโยชน์ต่อประเทศตอนนี้ผมยังไม่เห็นสักข้อเลย <laughs> แค่ข้อพื้นฐานอะ พี่โน้ตก็ยังไม่นอนเหรอเนี่ย ใครหล่อสุด ในซีรีส์ครั้งหนึ่งที่รักก็แน่นอนครับไบร์ทแน่นอน เป็นเรื่องปกติป่าวะคน airtime เยอะสุด อยู่เป็นเพื่อนหนังสือหน่อยนะครับคุณพี่ไปแล้วฝันดีนะครับ นอนเถอะค่ะ <laughs> ชีโน้ตมาไล่ละ เออใช้แว่นตัดสีฟ้านะครับผม มันก็ช่วยเยอะนะจริงๆมันก็ช่วย save ตาเยอะแต่สุดท้ายแล้วมันก็คือเราก็ควรอ่านหนังสือหรือว่าทำอะไรทุกอย่างในที่ที่มีแสงเพียงพอนะครับผม อี พี สามของครั้งหนึ่งจะเป็นยังไง spoil ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับผม The Bright Story ถูกต้องครับ มีใครในค่ายนอนเร็วบ้างเหรอ ไอ้บอลเนี่ยจะเป็นคนที่นอนตรงเวลาที่สุด พี่วอกับไอ้หยินก็เป็นคนที่นอนตรงเวลา แต่ที่เหลือหายากครับ ไปนอนเถอะครับผม ได้ดูสดใสมากจริงเหรอผมว่าวันนี้ผมนิ่งมากเลยนะมาแบบนิ่งๆโคตร แว่นตาสีฟ้าแล้วยืมไกลๆมาตัดใจหน่อยครับอะไรเนี่ยลูก ไม่นอนหรอพี่ปัดเดี๋ยวนอนครับ ทำไมมาช้าไปเร็วซีรีส์เพราะว่าให้ผมพูดตรงๆเลยอันนี้น่าจะพูดได้นะคือ ด้วยความที่อันเนี้ยเป็นซีรีส์ที่เราถ่ายแบบแนวภาพยนตร์นะครับเผื่อใครไม่ได้ดูใน Live Shopee แล้วกันถือว่าผมเล่าให้ฟัง ซีรีส์มันเป็นถ่ายแบบแนวภาพยนตร์ทำให้การถ่ายอ่ะกินเวลามาก กินเวลาแบบจนเราคาดไม่ถึงเลยแหละแล้วก็ เอ่อทำให้จริงๆอ่ะ ตัวซีรีส์อ่ะมันควรจะ เอ่อลองดูต่อกันเป็นรวดเดียวครับผม แต่ด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างมันทำให้อ่าเราเลือกที่จะนำมาทำเป็นซีรีส์ดีกว่านิ่งจริงค่ะ confirm ปกติคือมาพูดดีกว่าหรอกโอเคนั่นแหละครับซึ่ง เอาจริงๆคือมันจะมีรายละเอียด detail เยอะมากๆนั่นแหละครับลองไปตามดูครับมันจะมีแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยซึ่งจริงๆมันจะมีบางเรื่องแหละที่นักแสดงรู้หรือว่าบางทีมันจะเป็นแบบความรู้สึกที่ตัวละครใส่ลงไปหรือกิมมิคเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยลองไปนั่งดูเก็บดูครับจุดโป๊ะหาอะไรอย่างงี้ก็ได้ เมื่อวานมีผมพี่บอกเป็นเด็กน้อยไม่คือเมื่อวานเนี่ยมันเหมือนแบบ ผมจำไม่ได้แล้วแต่เหมือนแบบผมอะนอนน้อยมากมั้งเมื่อวานนะจริงๆวันนี้ผมก็นอนน้อยแต่ผมไม่ง่วงอะตอนเนี้ยแต่เมื่อวานอะคือแบบ ผมรู้สึกว่า ผมจะตายอะถ้าเกิดผมไม่นอนผมจะตายอะไปแล้วฝันดีป้าบ๊ายบายค่ะฝันดีค่ะ ถ้าเกิดไม่นอนผมจะตายอะผมก็เลยแบบเออช่างมันละใครจะทำอะไรเรื่องของมัน <laughs> ผมจะนอน ผมก็นอนแล้วผมก็ตื่นตีสี่ วันนี้ใช่ผมนอนตอนประมาณเที่ยงคืนกว่าๆตื่นตีสี่ หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้หลับอีกเลย <laughs> จะไลฟ์ถึงกี่โมงเหรอครับน่าจะประมาณแปดโมงเช้าครับผม ง่วงนะแต่อยากดูไปนอนเลยครับผมถ้าเกิดใครง่วงนะครับไปนอนไลฟ์ไม่ได้มีครั้งเดียวนะครับผม จริงๆเอาสุขภาพตัวเองก่อนนะครับใครนอนได้ใครง่วงนั่นคือสิ่งที่ผมอิจฉาจำไว้เลย <laughs> แต่ผมอ่ะคือต่อให้ผมอยากนอนอ่ะผมลงไปนอนมันก็นอนไม่หลับผมเคยพยายามแล้วนอนกลิ้ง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 ไม่หลับครับ เห็นว่าลงไลฟ์ก่อนแปดโมงนะเห็นแน่นอน ผมพูดไปงั้นแหละจะบ้าเลยสวัสดีครับใครที่จะไปนอนหรือว่ามีธุระพรุ่งนี้นะครับเชิญครับผม ไปนอนไลฟ์ไม่ได้มีวันเดียวเดี๋ยวมันก็จะมีวันที่ผมไลฟ์ในกลางวันบ้างแหละ เชื่อผม ไม่ได้นอนมาสี่วันโอ้ ใครสอบพรุ่งนี้นะครับ กำลังใจอย่างเดียวที่พี่จะให้ได้คือไปนอนและพักผ่อนให้เพียงพอจะได้มีกำจะได้มีแรงสอบนะครับผมสมองมันจะแล่น พี่เคยทดลองกับตัวเองเลยดีกว่า แบบพี่เป็นคนที่ ไม่ค่อยอ่านหนังสือสอบดีกว่าไม่ได้ขยันขนาดนั้นแต่ว่าพี่จะเอาเนื้อหาจากที่เรียนมาแล้วก็ประยุกต์ทำได้เองพวกวิชา เลขหรือโดยเฉพาะแคลคูลัสอะไรพวกนี้หรือฟิสิกส์ถ้าเกิดเราเข้าใจมันก็จะทำได้หมดใช่ไหม มีวันหนึ่งที่พี่ไม่ได้อ่านไปสอบเอ้ย ไม่ได้นอนไปสอบ มันสังเกตได้เลยว่าการคำนวณของเรามันจะช้าลงการคิดการประยุกต์ใช้สูตรมันจะช้าลงเพราะฉะนั้นใครมีสอบมีธุระไปนอนครับ มีเรียนแปดโมงครึ่งดูได้มันได้เหรอวะ How to ทำให้ตัวเองหลับเพียงพอคือด้วยความที่ ด้วยความที่
<laughs> อะไรกันครับเนี่ย
<laughs> ก็ด้วยความที่ อะไรวะ
อะไรครับ
หลับ How to ทำให้หลับเพียงพอ
I'm gonna crush
เพิ่งตัดผม มาใช่ครับ
on you แน่ได้ sorry วันนั้นจะทำไงได้ crush on you อย่างนี้ ถ้าเธอบังเอิญฟังอยู่ ช่วยทำเป็นมันว่าไม่รู้ได้ไหม
แป๊บนึงนะรีวิวมอหน่อยครับมอนี่คือมอธรรมศาสตร์ใช่ไหมครับ
ไม่หมายถึงมองแบบที่เป็นวัวครับ
ฮะ ไป ถ้าเกิดรีวิวมอธรรมศาสตร์นะก็ ผมอะเรียน เอส ไอ ที เนาะซึ่งมันถือเป็นกึ่งมหาลัยร่วมละกัน พอเป็นกึ่งมหาลัยร่วมอะมันทำให้ผมอะก็เรียนแต่ในคณะของผม นั่นแหละทำให้แบบตัวผมก็ไม่ได้รู้จักมอทอมากนอกจาก แบบไม่ได้รู้จักเพื่อนคณะอื่นมากอะครับเพราะขนาดตัววิชาฟรีหรือตัววิชา ที ยู ที่เป็นวิชาพื้นฐานของธรรมศาสตร์เนี่ยผมก็ยัง เรียนกับเพื่อนในคณะเลย นั่นแหละครับ แล้วรับปริญญาเดือนไหนให้พูดตรงๆไหมครับ ไม่มีหวังครับ เอ่อ ล่าสุดที่รับไปนะผมจะพูดทุกไลฟ์เลยเวลามีคนถามเรื่องรับปริญญา ล่าสุดที่รับไปเมื่อประมาณ ปลายปีที่แล้วมั้ง ใช่ไหมผมจำไม่ได้หรือว่าต้นปีที่แล้ววะประมาณนั้นน่าจะปลายปีที่แล้วใช่เพราะมันก่อนถ่าย The Best Story อันนั้นอ่ะเป็นรุ่นห้าแปดซึ่งก็คือรุ่นของผมจริงๆก็คือผมจริงๆรุ่นห้าแปดแต่ว่าผมซิ่วสองปีใช่ไหมล่ะซิ่วปีหนึ่งอยู่บ้านปีหนึ่งเพราะฉะนั้นจริงๆตอนนี้ผมรหัสหกศูนย์ อันนั้นอ่ะเพื่อนผมรับ ตอนนี้ห้าเก้ายังไม่ได้รับ ผมรหัสหกศูนย์ ไม่ต้องหวังเลยครับ <laughs> พิกัดชุดนอนเหรอมันเป็นเอาชุดนอนที่มาออกบูธอ่ะวันนั้นผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าผมไปเอามาจากไหนอ่ะ มันเป็นผมไปเดินเซ็นทรัล เซ็นทรัล ผมจำไม่ได้เหมือนกันครับผมแต่มันประมาณเนี้ยเซ็นทรัลสักที่หนึ่งแล้วมันมีบูธมาออกแล้วมันเป็นชุดนอนอย่างนี้ผมเป็นคนที่ชอบใส่ชุดนอนแบบปาจาม่า ชุดนอนที่เป็นแบบชุดนอนอะที่แบบ ไม่ใช่เสื้อยืดกางเกงบอลอะไรอย่างเงี้ยมาก ทำให้ผมแบบ นอนดึกนะครับพี่คิงพี่คิงอยู่ข้างล่าง อะไรพี่คิงเนี่ย นั่นแหละทำให้ผมแบบเออเลือกที่จะซื้อมา รับพร้อมเหนือนีออนใช่ไหมใช่ครับผม รหัสเดียวกันครับ ห้องพี่มีผีเสื้อไหมคะ ไม่มีนะครับส่วนใหญ่ห้องนี้เป็นห้องปิดครับไม่ไม่ไม่ได้มีผีเสื้อครับ แต่ว่ามีคอมจะมาเล่นเกมด้วยกันก็ได้นะแง่มุกนี้ได้ไหม ไม่รับปริญญา ถ้าเกิดมาถึงเข้ารับก็คงไม่ครับ ถ้าเผลอหลับใครง่วง อย่าฝืนไปนอน เพราะว่าถ้าเกิดเผลอหลับนะแบตโทรศัพท์ด้วยมันก็จะทำให้เสื่อมใช่ไหมถ้าเกิดเปิดค้างไว้แล้วถ้าเกิดตื่นเช้ามาไม่ได้ชาร์จแบตถ้าเกิดต้องใช้ในการเรียนออนไลน์ก็มีปัญหาอีก ใครเผลอหลับง่วงไปนอนครับผม เสื้อยืดกางเกงบอล ไม่ได้บีเวอร์คนเดียวครับผมพูดจริงๆทุกคนส่วนใหญ่จะใส่อย่างนั้นนอนหลายๆคนเลยแหละ กระดุมไม่ครับกระดุมมันเป็นอย่างนี้นะฮะผมมันมีมันมีแค่นี้ฮะแบบไม่งั้น กระดุมข้างบนมันไม่มีละต่อให้ติดอย่างนี้ก็ไม่ไม่ได้มันก็ประมาณนี้ชุดนอน ไปดูผีเสื้อห้องหนูไหมสะสมผีเสื้อเหรอครับเป็นผีเสื้อสตาฟปะ ในค่ายใครนอนดึกสุด น่าจะผม โดยโดยเฉลี่ยนะแต่ช่วงเนี้ยผมมันเมื่อวานที่ผมนอนไว ใช่เพราะโดยเฉลี่ยผมจะนอนประมาณ แปดโมงเช้า ประมาณนั้น ใช่เพราะว่า บีเวอร์มันก็จะหลับไปก่อนแล้วหลับประมาณตีสี่ตีห้าประมาณนี้ มั้ง แล้วแต่วันนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผมอยู่ดีอะ <laughs> ตอนนี้ใครยังไม่นอนบ้างเยอะแยะครับผม ห้องหนูมี layout เลไม่เข้าพี่ไม่คุย ไม่วิ่งตอนนี้นะครับผมดึกแล้ว รู้สึกยังไงกับการศึกษาไทยเราต้องพูดตรงๆว่าการศึกษาไทยนะครับผม เรายอมรับตรงๆนะครับว่าการศึกษาไทยเข้าได้ไม่ทั่วถึงด้วยการระบบจัดการถ้าให้คิดเป็นสเต็ป ตามหลัก เหตุและผล ถามว่า ทำไมถึงมีการแอนตี้หรือบางคนเขาถึงเข้าถึงไม่ถึงข้อมูลหรือว่าไม่เข้าใจหลายๆอย่างที่เราพยายามจะสื่อออกไปก็เป็นเพราะว่าระบบการศึกษาไทยเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวย ถามว่าทำไมระบบการศึกษาไทยถึงไม่เอื้ออำนวยก็เพราะว่าการบริหารงบประมาณและการกระจายการศึกษา มันไม่เข้าถึงทุกคนครับ อันนั้นคือพื้นฐาน ซึ่งนั่นส่งผลกระทบเป็นทอดๆมาเรื่อยๆถูกไหมล่ะ ถ้าเกิดใครไม่ไหวไปนอนนะครับผมขอร้องเลยไปนอน ใครทำการบ้านไปทำการบ้านครับผมไลฟ์ไม่ได้มีครั้งเดียวไม่ต้องห่วง ไลฟ์ไม่มาราธอนพี่ปัดสูงเท่าไหร่ร้อยเจ็ดสิบสองครับผม ตื่นเช้าสุด ตื่นช้าสุด ตื่นช้าสุดเหรอครับไม่ผมจะตื่นประมาณเคยตื่นเลทสุดก็ประมาณห้าโมงเย็นหกโมงเย็นประมาณเนี้ยครับ <laughs> มีหนูเป็นเพื่อนนะฮะสู้ๆนะครับเข้าเวรดึก ขอ how to นอนหลับได้ง่ายๆถ้าเกิดผมรู้ผมจะไม่มานั่งไลฟ์อยู่อย่างนี้ <laughs> แต่จริงๆอ่ะล่าสุดมันมีอยู่วันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมต้องนอนให้ได้อะวันที่จะไปฉีดวัคซีนแหละ นั่นแหละ ผมก็ สุดท้ายเหมือนแบบมันสุดทนแล้วอ่ะผมนอนไม่หลับจริงๆผม เดินมาแบบคว้าหูฟัง ด้วยแบบความแบบกึ่ง งัวเงียแล้วก็ไม่ได้อยากลืมตาเยอะขนาดนั้นเพราะเดี๋ยวแสงมันเข้าตาแล้วเราจะยิ่งตื่นใช่ไหมผมก็ search ไปว่า <laughs> เพลงหลับลึกแล้วผมก็เปิดแล้วผมก็นอนซึ่งมันช่วยนะมันช่วยนะเว้ยเฮ้ยผมลองละได้ผลจริงๆ แต่ว่ามันก็แบบ ผมจะพูดยังไงดีวะด้วยความที่ใส่หูฟังอะนะก็ต้องดูหูฟังด้วยว่ามัน จะทำลายสุขภาพเราหรือเปล่าคุณนัทสวัสดีครับไม่น่าเชื่อว่าคุณนัทก็ยังไม่นอนคุณภาพกันจริงๆเลยนะกองเราเนี่ย รีวิวฉีดวัคซีนทำไมมันดีดผมพูดตรงๆมันไม่ดีดผมง่วงมากวันนั้นอะ แต่ประเด็นคือบิ๊กบูมกับบิเวอร์มันดีดไม่มันนอนพอด้วยแหละแต่ผมไม่ได้นอนไง อืม ในค่ายมีใครนอนไวกว่าสี่ทุ่มไม่ค่อยมีนะครับผมถ้าเกิดมีก็แล้วแต่วันก็จะเป็นบอนยินแล้วก็พี่วอเนี่ยแหละครับ เรื่องเรียนช่างก่อนไม่ได้ครับผมเรื่องเรียนมาก่อนนะครับผมเพราะว่าพี่ยังอยู่กับน้องไปเรื่อยๆแต่เรื่องเรียนถ้าเกิดเราพลาดไปเนี่ย เราไม่สามารถกลับไปแก้ได้หรือว่าไม่มันก็จะติดเป็นตราบาปเราใช่ไหม ถ้าเกิดน้อง เรียนผ่านหรือเรียนไม่ผ่านพี่ก็ยังอยู่ตรงนี้แต่ถ้า น้องเรียนให้ผ่าน พี่จะอธิบายยังไงดีวะ อืม ถ้าน้องเรียนผ่านหรือไม่ผ่านอ่ะ ถ้าน้องเรียนไม่ผ่านน้องจะต้องซ่อมมัน แต่ถ้าเกิดน้องเรียน เออถ้าเกิดน้องเรียนไม่ผ่านน้องจะต้องซ่อมมันไงน้องก็เราเราก็เลยต้องโฟกัสการเรียนก่อนให้มันเสร็จเสร็จไปเป็นขั้นตอนเพราะจริงๆหน้าที่ของเราในตอนนี้ก็คือการเรียนใช่ไหมถ้าเป็นวัยเรียน อันนี้ผมอาจจะมึนๆนิดนึงนะเริ่มมึนๆหัวแล้วแต่นอนไม่หลับ โรงเรียนให้เรียนชดเชยเสาร์อาทิตย์เหรอครับทำไมเอ่ยพี่อยากรู้รีวิวฉีดหน่อยมีใครเป็นไข้ไหม ให้พูดกันตรงๆนะครับเอ่อซีโนแวคกับซีโนฟาร์มเนาะคือเป็นวัคซีนที่มาจากจีนซึ่งทางบริษัทของเราอ่ะได้จองเป็นซีโนฟาร์มไป และ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ ซีโนฟาร์มนะครับเป็นตัวของเอกชนของจีนใช่ไหม เอ้ยเอกชนหรือรัฐวะผมไม่แน่ใจ ผมไม่ชัวร์นะครับเรื่องรัฐหรือเอกชนถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเอกชน นั่นแหละเขาก็เลยบอกว่าซีโนฟาร์มอ่ะคุณพูดภาษาอะไรภาษาไทยครับผม ซีโนฟาร์มอ่ะ มันเลยเหมือนแบบอาจจะคุณภาพมากกว่าซีโนแวคโดยที่ มันเป็นเชื้อที่ตายแล้วโดยที่ฉีดเข้าร่างกายเพราะฉะนั้น side effect หรือก็คือผลกระทบเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยกว่าการที่ฉีดเชื้อที่มีชีวิตหรือวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับแต่ สิ่งที่ได้รับก็คือมันไม่ค่อยได้ effective อย่างเช่น ที่แม่ผมส่งมาทันทีก็คือปัดปัดฉีดซีโนฟาร์มใช่ไหมลูก มันไม่กันเดลต้านะซึ่งตอนนี้ประเทศไทยเราระบาดเดลต้า นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องต่อให้ฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีนเราก็ต้องดูด้วยหนึ่งฉีดตัวไหนฉีดตัวนี้ต้องระวังอะไรไหมแต่สุดท้ายผมก็ว่าระวังตัวไว้ก่อนดีที่สุดนะครับ สอบเข้ามทยากไหมคะสอบเข้ามทยากไหม เราค่อยขึ้นอ่ะพี่ปัดเอ่อซิโนฟาร์มเหรอครับ อ่ะแป๊บนึงนะสอบเข้ามทยากไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับความถนัด ขึ้นอยู่กับความถนัดจริงๆเพราะว่าเออทำไมวันนี้สาระจังวะผมบอกแล้วถ้าเกิดผมเป็นอย่างเงี้ยหนูไปนอนก่อนนะคะใครไปนอนนะครับง่วงไปนอนเลยครับ ถ้าเกิดแบบผมนิ่งๆอ่ะผมจะสาระเยอะ อ่ามท ขึ้นอยู่กับคณะครับ ทุกคณะมีความยากง่ายต่างกันนิติศาสตร์มทเข้ายากบัญชีมทเข้ายากทุกมหาลัยในประเทศไทยมันมีคณะที่เขารู้สึกว่าเป็นคุณภาพที่เขาเรียกว่ามั่นใจ และเข้ายากนะครับผม ก็ต้องศึกษาครับว่าอยากเข้าคณะอะไรก่อน อุ ไปทำการบ้านครับผมสู้ๆนะครับผมเรียนออนไลน์หนูแทบไม่ได้อะไรเลยเพราะหนูเรียนสาขาดนตรี ถ้าเรียนสาขาดนตรีพี่ไม่ก็ไม่ทราบนะว่าเรียนสาขาดนตรีในที่นี้คือ จะเรียนยังไงแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าเราทราบทฤษฎีเราก็ต้องพยายามฝึกซ้อมเนาะ ถ้าเราไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะแบบไปซ้อมอะไรอย่างนี้ได้แต่ถ้าเกิดแบบเรื่องไม่มีอุปกรณ์เราก็ต้อง ค่อยๆแก้ปัญหากันไป คนในค่ายฉีดวัคซีนทุกคนไหมตอนนี้เหรอครับก็น่าจะเกือบคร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 ับ ฉีดเข็มแรกนะครับผม ดูแล้วว่ารูปพี่ปัดตอนใส่ชุดเจ้าหญิง จริงๆผมเป็นคนที่แบบที่บีหลายๆคนเขาก็เลยจะพูดอันนี้ผมไม่ได้อวยตัวเองนะแต่แบบบีเวอร์มันก็จะแบบรู้สึกว่าอ่ะผมถ้าเกิดมีอะไรถามผมอ่ะผมก็จะตอบได้แต่แค่ปกติอ่ะผมเป็นคนแบบดีดอ่ะผมแค่อยากให้ทุกคนมีความสุขเก็ตปะอ่ะดูเป็นคนดีดูเป็นพระเอกอ่ะ <laughs> กำลังใจรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเรื่องอะไรครับเราต้องหาจุดที่เหนื่อยก่อนถ้าเกิดเรารู้สึกเหนื่อยขึ้นมาเราต้องหาก่อนว่าเหนื่อยเพราะอะไร ถ้าหาแล้วว่าเหนื่อยเพราะอะไร ก็ลองคิดว่าเราจะแก้ปัญหาจุดนี้ยังไงมั่งค่อยๆไล่ไปเป็น step อาจจะทำแล้วหลังจากนั้นค่อยวางแผนพอวางแผนอาจจะทำให้เหนื่อยน้อยลงนะครับ ไลฟ์จบทำอะไรต่อก็คง ไม่รู้เหมือนกันครับ พี่ปัดเรียนคณะอะไรเหรอครับเรียนคณะ เอส ไอ ที ครับหรือก็คือเป็นวิศวกรรมศาสตร์อินเตอร์ นะครับเป็นมหาลัยร่วมของมธรรมศาสตร์เพราะจริงๆของธรรมศาสตร์มันก็จะมีวิศวกรรมอินเตอร์ของเขาเรียกว่าเทปเทปเป้แต่ของผมเป็น เอส ไอ ที เป็นมหาลัยร่วมแต่เป็นวิศวะที่เรียนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดครับ ซีรีส์จะจบแล้วคิดถึงไบรท์แน่เลยผมก็คิดถึงผมพูดจริงๆด้วยความที่ซีรีส์นี้มันใช้เวลาถ่ายทำ ก็ เรียกได้ว่า กลางๆแล้วกันแต่ว่าก็ ใช้เวลาอยู่อะ เออมันทำให้ ผมอะ เห็นผลงานออกมาแล้วก็แบบที่บอกไปหลายๆรอบนะครับว่าผมรู้สึกดีมากนะเพราะว่าผมกลัวที่จะทำให้ทุกคนเฟลมากเลย <laughs> ท้อในการเรียนออนไลน์เหรอครับ ท้อในการเรียนออนไลน์การบ้านก็เยอะ เรื่องนี้แปลว่า ระบบคือเราก็ต้องพูดกันไปแล้วเมื่อกี้ว่าระบบการศึกษาไทยมันไม่ได้อำนวยขนาดนั้น แล้ว บางครู เราก็ต้องพูดกันตรงๆว่าบางคนเขาไม่เข้าใจจริงๆว่าเด็กแค่ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้การบ้านจากเขาคนเดียวแล้ว ตัวอาจารย์เองอ่ะตอนเนี้ย มันจะเป็นเพราะว่ารากฐานในการวางการออกแบบการศึกษาอาจจะไม่ ไม่ยังไม่เสถียรนะครับทำให้ ทำให้เขาเองก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงเพราะเขาก็ต้องพยายามหาคะแนนเก็บมาให้เด็กอ่ะ ใช่ไหมล่ะ ซีรีส์มีกี่ อี พี หรอครับมีสาม อี พี ครับอันนี้เคยมีคนสปอยไปแล้วผมพูดได้นะ ก็วันศุกร์ที่ถึงนี้นะครับจะเสนอเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับครั้งหนึ่งที่รักครับผม <laughs> อยากมีครั้งหนึ่งที่รักไปทุกอาทิตย์เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอติดตามซีรีส์เรื่องอื่นแล้วกันโอเคไหม เรียนออนไลน์ทั้งเทอมแต่ค่าเทอมลดค่าเทอมแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ย เป็นปัญหาที่เคยเกิดขึ้นกับมหาลัยพี่เหมือนกัน ไอ้พร้อมบอกอะไรยูเวอร์ บอกอะไรวะ หรือมันพิมพ์มาแล้ว เพอร์เจอร์ โอเคมี eye cream แนะนำไหมไม่มีเหมือนกันครับผมแต่ถ้าเกิดจะใช้ก็ต้อง Laneige ครับผม สู้ๆกับทุกคนที่เรียนออนไลน์นะครับผม
อย่าเพ้อเจ้อดิอย่าเพ้อเจ้อดิ อย่าเพ้อเจ้ออย่าเป็นคนเพ้อเจ้อดิ
อุตส่าห์ขึ้นมาเลยนะเร็วอะไร
เร็ว ผงชูรสอยู่ตรงไหน
ฮะ
ผงชูรส
ฮะ
ผงชูรสไง
เรามีผงชูรสด้วยเหรอ
มี ผงชูรสอยู่ตรงไหน ไม่ผมจะได้เอามาทาจมูกจะได้หายใจโล่งๆจริง
อันนี้จริงจังปะเนี่ย ไม่มี
ทุกคนครับผงชูรสอยู่ตรงไหนอะ พี่เนี่ยพี่เอาผงชูรสไปซ่อนไง ผมบอกแล้วอย่ากินผงชูรสเล่น
ไปไปเอาคานอที่อยู่ในตู้ไป
โอ้ยว่าแล้วทำไมผมร่วง
อะไรวะเนี่ยไม่ไหวแล้วมึง
ผมร่วง
ลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวก็หัวโล้นกินแต่ผงชูรส
อะไรวะเนี่ย อ๋อ ครับ อ้าวพี่ฟาโรห์สวัสดีครับ เออ
เฮ้ยมีมีน้ำปลาปะกูอยากกินกับข้าวอ่ะ มีน้ำปลาปะ
น้ำป้าเหรอ
เออ
อยู่ซอยห้า
โอเค
เออ
มีมีน้ำปลาแบบขวดไอ้ที่เป็นยี่ห้อที่แบบ
กูมีขวดลิตร
มีข้างล่างเหรอ
ฮะ
มีข้างล่างปะ
อันนี้มึงกวนตีนหรือ
เปล่าอันนี้กูถามจริงๆอ๋อโอเค
ไม่มี <laughs> กูจะรู้ได้ไงแล้วถามจริงมาขึ้นในห้องในห้องเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
ไอ้เวร
โอเคเพื่อนโอเคเพื่อน โอเค เออกูกูไม่กวนมึงละมึงไลฟ์ไปนะ
โอเค
เดี๋ยวกูหาน้ำปลาแถวแถวแถว
มึงเข้ามาไลฟ์กับกูเลยไหม
ห้องครัวก็ได้โอเค เอ้ยกูกูขอบคุณนะมึงลืมลืม
ครับ อืมเป็นหนึ่งวันที่ผมไลฟ์แล้วรู้สึกว่าไมเกรนจะขึ้น ปัดเปิดร้านขายของชำเถอะเชื่อพี่ นั่นเป็นสิ่งที่ปัดกำลังสงสัยพี่ฟาโรห์
เฮ้ยไอ้ปัดไอ้ซอสฝาเขียวอยู่ไหนวะ
กูถามจริง
ซอสที่เป็นซีอิ๊วที่
อ่าซีอิ๊วขาว
เออกูจะจิ้มกับไข่ดาวครับไปไหน
อ่า
มึงเห็นปะ เออกูหาแล้วไม่เจอเดี๋ยวก่อน
อย่างนี้นี่เอง
มึงมึงเห็นไหมซอสฝาเขียว
กูเห็นแต่ไอ้หัวเขียวเนี่ย
ทุกคนทุกคนเห็นซอสฝาเขียวไหมครับ แบบไม่เห็นใช่ไหม เห็นไหมครับมีใครเห็นไหมมึงเห็นไหม เร็วๆกูจริงจังกูจะกินไข่ดาว
อยู่ซอยแปด
จะแปดโอเค
อืมเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายนิดนึงหลังจากนั้นเลี้ยวขวาหมุนตัวยูเทิร์นกลับมาแล้วเห่าฮงฮงสามรอบ
โอเค เออ แต่เมื่อกี้เจ็บมาถามน้ำปลาใช่ไหม
เออน้ำปลาอยู่ซอยห้า
โอเคได้ได้
เออโอเคแล้วนะ ครับ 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 ปัดเชื่อพี่นะหนูถือโทรศัพท์ไปไลฟ์ในครัวลูกใครถามอะไรหนูหยิบให้จบ feel เล่นขายของตอนเด็กสนุกเอางั้นเหรอพี่ฟ้า <laughs> นี่นะครับถ้าเกิดใครถามว่าใครยังไม่นอนนะครับผมก็มากันเกือบครบแล้ว ครับผม <sighs> ผมรับรู้ได้ สาม สองหนึ่ง
พี่ปัดแล้วตกลงผงชูรสผมอะ
เฮ้ยแล้วไอ้ซอส ซอสฝาเขียวกูแม่งหา
น้ำปลาป่ะกูอยากได้
ผงชูรสผมมาผงชูรสผมอะ
ไม่คือกูจะจิ้มกับไข่ดาวแม่ง
ขวดน้ำปลา
ผงผงชูรส
อยากรู้ว่าซอสฝาเขียวแม่
มึงมีขวดน้ำปลา
ผงชูรส
งอยู่ไหนวะ
ไหมวะ
ผมอะอยู่ตรงไหนอะ
ซอสฝาเขียว
กู
ผงชูรสอะ
อ่ะมึง
กูอยากกูอยากได้ขวดน้ำปลาเพื่อนขวดน้ำปลา
มึงตอบกูก่อน เอาซอสฝาเขียวมาให้กู
ผงชูรสผมอยู่ตรงไหนอะ
เร็วๆกูจะจิ้มกับไข่ดาว
ทุกคนผงชูรสผมอยู่ตรง
กูกูอยากคลุก
เร็วเร็วเร็ว
ไหนอะ
กับข้าวกินอ่ะ
เร็วเร็วเอ้ยแล้วน้ำน้ำปลาอยู่ไหนฮะน้ำปลา
ผงชูรสผมอยู่ตรงไหน
อ๋อ
เฮ้ยต้องสงสัยสงสัยอยู่ในห้องครัวลองไปหาดูไป
โอเค
โอเคโอเคเฮ้ย
หาดูกูขอบคุณมากนะมึง
sorry นะฮะ เฮ้ยขอบคุณไม่เป็นไร
โอ้หายากจังวะ
ครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณที่ทำให้สาระทุกวัน ที่เมื่อกี้ผมพูดไปทุกอย่างมันเป็นศูนย์ ครับสำหรับใครที่ ก็นั่นแหละอย่าลืมติดตามนะครับผมครั้งหนึ่งที่รักนะครับ วันศุกร์นี้เสนอเป็นตอนสุดท้าย ตอนจบจะเป็นยังไง ไปติดตามครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่เข้ามารับชมกันในตอนตีสาม นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย มันไม่น่ามา เอาเป็นว่า ไปแล้วครับ แกลองที่นี้พอแก๊งนั้นเงียบแกชิงถามก่อนเลย เดินไปถามหาเนื้อหมูเนื้อไก่ก็ได้ถามกลับจบๆน่าสนใจพี่ฟ้า ไปละบ๊ายบาย